สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีรถครอบครัวมารีวิวกันนะครับ เป็นตัว Toyota Fortuner นะครับ สองจุดห้า จี คันนี้นะครับ เป็นรุ่น ที อาร์ ดี นะครับผมนะ เป็นตัวแต่งสวยๆแบบนี้นะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง ขอมาเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ เลขไมล์วิ่งไปได้ สองแสนสามหมื่น นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมใครที่มองหารถครอบครัวไปใช้งานนะครับผมตัว Fortuner นะครับผมตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับ แล้วก็ได้ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนไปรับรับชมรายละเอียดตัวรถนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะครับผมคลิปรถคันต่อไปนะครับผม เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ในส่วนกระจังหน้านะครับ จะได้เป็นงานโครเมียมนะครับผมเนี่ยครับ เงาๆสวยๆแบบนี้นะครับ ถือว่ายังดูดีแล้วก็ดูใหม่อยู่เลยนะครับผม ไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ กลมๆใสๆสวยๆนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับผม ดูตัวไฟหน้านะครับผมนะไฟยังใสนะครับผมแล้วก็ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมสภาพคันนี้นะครับผมนะยังถือว่าดูดีมากๆเลยนะครับผมในในรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ได้สีขาวแบบนี้ด้วยนะครับ พวกเหลี่ยมสันต่างๆของตัวรถนะครับ ก็ยังมีให้เห็นเด่นชัดนะครับผมนะครับ ด้านข้างต่างๆนะครับผมซุ้มล้อต่างๆยังดูดีเลยนะครับผมนะคันนี้ได้รถเดิมๆไปนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับผมได้รถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆไปใช้นะครับ มาดูในส่วนของตัวล้อนะครับผม ตัวล้อตัวนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กสิบเจ็ดนะครับผมเป็นล้อเดิมจากทางโรงงานเขาเลยนะครับผมมาพร้อมกับตัวยางบิโตนะครับยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับยางถือว่าได้ยางปีใหม่ไปเลยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับสัปดาห์ที่ สามสิบหก ปี ยี่สิบสอง นะครับ มาดูตัวดอกยางนะครับผม ตัวดอกยางนะครับยังลึกๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมสามารถใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับผมนะโครงสร้างภายในนะครับเดิมๆเลยนะครับผม ตัวนี้ก็มีชายบันไดสีดำนะครับผมเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับมีสติกเกอร์ตัว ที อาร์ ดี Sportivo นะครับติดมาเป็นสีดำส้มแบบนี้นะครับดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับผมด้านกระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวมาเรียบร้อยนะครับผมมาดูภายในนะครับคันนี้ก็มีการติดเบ้ากันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับจากเจ้าของเดิมนะครับ ภายในนะครับผมได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับผมพวกด้ายต่างๆนะครับผมนะเบาะยังเต็มๆตึงๆแบบนี้นะครับผมนะเบาะไม่มีช้ำนะครับผมเนี่ยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของพวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมเนี่ยอาจจะในตรงนี้อาจจะมีร่องรอยการใช้งานไปบ้างนะครับผมแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับผมนะปัญหาใหญ่คือโครงสร้างรถนะครับผมต้องเดิมๆนะครับนะครับตัวนี้ก็สามารถพับกระจกไฟฟ้าได้นะครับผมกระจกนะครับผมทั้งสี่บานนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ภายในนะครับผมนะตัว ซี ดี นะครับผม แอร์ Analog แล้วก็ในส่วนของเกียร์อัตโนมัตินะครับ ขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผม มาดูสตาร์ทเครื่องดูกันเลยเดียว สักครู่นะครับผม อ่าเนี่ยมาดูตัวเครื่องนะครับ เลขไมล์สองแสนสามหมื่นโลนะครับผมนะ พวงมาลัยปรับโหมดเครื่องเสียงต่างๆได้นะครับผม คอนโซลหน้านะครับผมมาไล่ดูคอนโซลหน้ากันนะครับ คอนโซลหน้า ไม่มีช้ำนะครับผมนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ นะครับขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะครับ พามาดูในส่วนของเบาะของผู้โดยสารกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวเบาะผู้โดยสาร เบาะต่างๆนะครับผมนะสภาพสวยๆใหม่ๆนะครับผมถือว่า สภาพยังดูดีดูใหม่อยู่เลยนะครับผมเบาะหนังต่างๆนะครับ นะครับผม แอร์ก็มีตัวแอร์ด้านบนนะครับผมนะ แถวสองแถวสามไม่มีไม่มีร้อนแน่นอนนะครับนะ มีแอร์ติดมาให้นะครับผมมาดูส่วนของโครงสร้างกันบ้าง โครงสร้างรถนะครับผมนะคันนี้เดิมๆแน่นอนนะครับผมนะพวกน็อต ของตัวประตูนะครับผมนะไม่เคยโดนขันโดนแกะโดนออกไปโดนขยับออกไปนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับก็ยังมีให้เห็นเด่นชัดนะครับผม นะครับ ขออนุญาตปิดประตูไว้ก่อน ด้านบนก็มีราวหลังคามาให้นะครับผมไว้ติดหลังคาเพิ่มเติมได้นะครับผม ครับ ด้านท้ายก็มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้งหมดสองจุดด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูห้องสัมภาระบ้างนี่ครับ เบาะก็ตามสไตล์ของ Fortuner นะครับเป็นเบาะแบบแขวนนะครับเพิ่ม พื้นที่การใช้สอยนะครับผมตรงนี้ก็สามารถ อ่าบรรทุกของต่างๆได้นะครับหรือว่า ถ้าอ่าลูกค้าไม่ได้นั่งแถวสามเลยก็สามารถถอดเบาะเก็บไว้บ้านได้เลยนะครับผมแล้วก็ เก็บสัมภาระอย่างเดียวก็ได้นะครับ นะครับจะมีแอร์ตอนหลังให้อีกนะครับผมแถวที่สามนะครับผม นะเด็กๆนั่งไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับผม อุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบนะครับผม น็อตต่างๆของฝาท้ายนะครับน็อตเดิมๆนะครับไม่มีขยับ นะครับ เนี่ยน็อตเดิมๆเลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆคันนี้นะครับผม ไฟก็ไฟเดิมๆนะครับไฟเบรกต่างๆเดิมๆเลยนะครับผม รถคันนี้ไม่มีชนหนักหรือว่าเปลี่ยนด้านท้ายมาแน่นอนนะครับเนี่ย ไฟยังใสๆแบบนี้อยู่เลยนะครับผม ด้านหลังก็กระจกไล่ฝ้าพร้อมที่ปัดน้ำฝนให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับมาดูด้านท้ายแบบเต็มๆกันเลยนะครับ นะครับผม ถือว่าสวยมากๆนะครับ ในรถปี สองพันสิบสาม นะครับผม ได้เป็นตัว Fortuner ไปนะครับ สองจุดห้า จี นะครับ ตัว ที อาร์ ดี นะครับผม ราคาแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครหาอยู่นะครับ รีบติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับผม สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็ นำเอกสารมาจัดไฟแนนซ์หรือว่าให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้านเลยก็ได้นะครับ มาดูโครงสร้าง นะครับ น็อตต่างๆน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีถูกขยับนะครับผม ตรงเนี้ยตรงไหนนะครับที่พี่ๆดูในวิดีโอแล้วอยากให้ผม ถ่ายเพิ่มเติมหรือว่าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับผมนะ สามารถ ทักเข้ามาได้เลยหรือว่า อ่า แอดไลน์มาได้เลยตามเบอร์ที่แจ้งไว้นะครับผมนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปเพิ่มเติมไปให้หรือว่าดูรถตัวจริง เชิญที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งได้เลยนะครับผม ยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับผม ตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับผมเป็นดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับผม มาไล่ดูภายในกันนะครับนะ สังเกตนะครับพวกรอยแต้มสีต่างๆนะครับ จากทางโรงงานเขาก็ยังไม่ให้เห็นเด่นชัดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นะพวกรอยคราบน้ำมันต่างๆ ก็ จะไม่มีหยดเย้ยหยดย้อยออกมานะครับผมนะคราบน้ำมันต่างๆไม่มีนะครับ เครื่องยนต์สวยๆนะครับ พวกรอยซิลิโคนต่างๆนะครับ จากทางโรงงานก็ยังไม่เห็นเด่นชัดนะครับ เนี่ยน็อตต่างๆของฝากระโปรงนะครับเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับ ไม่เคยโดนถอดโดนแกะไปนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ ยังมีให้เห็นเด่นชัดแผ่นกันความร้อนนะครับผมนะสภาพพร้อมใช้งานเลยสำหรับคันนี้นะครับ นะครับตาปั๊มโตโยต้านะครับยังอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะครับ น็อตต่างๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นะ คานหน้าเดี๋ยวไล่ดูคานหน้านะครับ คานหน้าเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับผมมารูกลมๆนะครับผม นะ กลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแผ่นเพจต่างๆนะครับผม ของตัวรถนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์มอก ก็ยังอยู่เห็นเด่นชัดนะครับผมเนี่ยสำหรับด้านหน้าของ ตัวรถคันนี้นะครับ ใครสนใจรถคันนี้นะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับก่อนโดนจองมานะครับผมนะ รีบติดต่อมาเลยนะครับผมราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะสำหรับราคานี้นะครับบอกได้เลยในยุคนี้อาจจะได้แค่รถ อีโคคาร์นะครับผมแต่ว่าถ้ามาซื้อรถกับเรานะครับได้รถนะครับ Toyota Fortuner นะครับผมไปใช้งานเลยนะครับผมยังไงฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ